สัมพุทธัสสะ มา ตา ปิโต โอ ปา ทา นัง เอ ตัมมังคารมุตนะตัมมัง ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในปัพพชานกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนศรัทธาประสาทะ ให้กับท่านคณะเจ้าภาพ ปรารภในกองงานการกุศลวันนี้จะได้บวชลูกชาย จึงได้จัดให้มีการแสดงพระสัทธรรมเทศนาอานิสงส์หนึ่งกัน หลังจากนั้นก็จะได้ รอเวลาที่จะเข้าอุปสมบท เมื่อมาถึงวันนี้แล้วก็เมื่อกี้ตามที่ศาสนพิธีกรตามที่พิธีกรได้ประชาสัมพันธ์ในเบื้องต้นบอกว่า วันนี้เสียงเครื่องไฟดี ดนตรีวันนี้มาก็ดีด้วย ก็เลยก่อนที่จะเทศเพราะฉะนั้นจะได้แหล่ให้โยมฟังเพียงตอนต้น แล้วถึงจะได้เข้าเนื้อเรื่องเนื้อความ นะดนตรี เตรียมรับแหล่ด้วยนะ นะร่วมด้วยช่วยกัน คนละครึ่งทางวันนี้จ่านิดเอาชุดใหญ่มาแล้วนะ เออโยมไม่ได้จะน้อยหน้าไม่ได้ดนตรีก็ชุดใหญ่ เครื่องไฟก็เอาชุดใหญ่มาเพราะฉะนั้นพระก็น้อยหน้าไม่ได้ นะถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณนะ เอาแล้วนะ นะเพราะว่าแหล่แต่ตอนต้นปุ๊บจะได้เข้าเนื้อความ
อันนี้เจ้าภาพใหญ่นะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ
แล้วก็จะได้เดินเนื้อเรื่องกัน
อ่านี่คุณย่านะครับคุณย่านาค อ่าคุณย่านาคนะครับ
ตอนโอ
อ๋อนี่คุณ
ย
ครับคุณปู่
สุนทร
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี อันนี้คณะหัวเรี่ยวแรงใหญ่นะครับเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ตะโปเสียงดัง
บ่ร้องไม่ได้
ทนา แด่ ท่าน ที่มา บำเพ็ญ
ไอ้อาจารย์ได้คนเดียวไปท้ายกองหญ้าก็แก่เนี่ยมันจะเตะกันอยู่นั่น
อันนี้คณะแม่ครัวหน้าเดิมๆทั้งนั้นเลยนะครับแม่ครัว เออ อันนี้น้านะครับน้าของพ่อนาคนะครับนี่นั่งกันอยู่นี่ นี่น้าน้องสาว นี่แม่ครัวนะครับนี่แม่ครัวใหญ่ยืนอยู่นี่นะครับ กดกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ <laughs> แม่ครัวใหญ่เรา มีงานมีการอย่าลืมหานะครับคนนี้เลย
ดนตรีเล่นไม่ไหว
<laughs>
ไปนั่งเผาแม่ขั้วเดี๋ยวเราก็ปีไป
นะดนตรีเล่นไม่ไหวนิดหนึ่งนะ
กองหญ้าก็แก่ตีกันนั่นน่ะ